สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นเหรียญเกลียวเชือกนะครับหลวงปู่สี ปี19นะครับนี่ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผมนี่ นะครับ สภาพใช้นะครับแต่ได้แท้ดูง่ายนะมีนะครับนะ ก็เขาใช้กันมาเดิมๆกันเลยนะมีดูนะครับหูจะขาดแล้วนะ <laughs> รอยใช้แบบเปื่อยๆนะครับนี่นะครับ จะขาดนะก็เลยสึกนะครับมันมีเหตุและผลครับนะครับ นี่นะครับด้านหลังสึกมากกว่าข้างหน้านะครับแล้วก็สึกนะครับจากล่างขึ้นบนนะครับมันเป็นสภาพการใช้การสึกที่ มีเหตุมีผลนะเห็นไหมครับเนี่ยหูจะขาดแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ <coughs> ง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะ ความเก่งกาจของหลวงปู่ศรีนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคเนี่ยนะครับเนาะ ความน่าใช้ความเก่งกาจของท่านเนี่ยนะครับเนาะ คือท่านนะครับเป็นศิษย์ อีกองค์หนึ่งนะครับของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเนาะ บางคนก็งงเอ๊ะทำไมท่านมรณภาพปี2520ทำไมท่านถึงได้เป็นศิษย์ของสมเด็จโตนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับท่านมรณภาพปี20จริงครับแต่ท่านมรณภาพอายุท่าน128ปีนะ 128 ปีนะครับนะท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองกับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับคือไปธุดงค์ร่วมกันนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านเป็นเกจิยุคนั้นแต่ท่านอายุยืนครับเคยมีคนไปถามว่าทำไมท่านถึงอายุยืนนะครับ เหมือนท่านนะครับ ไปฉันน้ำแบบไปฉันของแบบ ชาวบ้านลับแลของคนเมืองลับแลที่มาธุดงค์มาถวายของอ่ะเหมือนแบบ เป็นอาหารที่ทำให้อายุยืนนะเขาท่านบอกประมาณนั้นนะครับพี่ๆนะครับเนาะ นะครับเนาะแค่นี้แหละครับเป็นศิษย์สมเด็จโตนะครับแล้วก็เป็นสาธมิกเป็นเพื่อนฝึกวิชากับหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเนาะ นะครับแล้วง่ายๆสั้นๆนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับเนาะจะเคยธุดงค์กับท่านนะครับเนาะไม่ใช่ธุดงค์เราก็เป็นศิษย์รูปหนึ่งของหลวงปู่ศรีนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเนาะ แล้วตอนนั้นแล้วหลวงปู่แหวนดังมากนะครับนะคนก็ไปกราบสักการะของหลวงปู่แหวนนะครับเนาะ ก็ถามว่ามาจากไหนเขาบอกมาจากนครสวรรค์นะครับเนาะ หลวงปู่แหวนถึงก็เอ่ยว่านะครับอุ้ยทำไมไม่ไปหาหลวงปู่ศรีนะครับเนาะ คือนะครับประมาณว่านะครับ เขาเสกพระนะเขาเสกให้เป็นเดือนนะครับเนาะคือไม่เท่าหลวงปู่ศรีเป่าครั้งเดียวอ่ะ คือท่านนับถือหลวงปู่ศรีขนาดนั้นนะครับเนาะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะหลวงปู่ดูนะหลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับเนาะนะครับ คนที่ เล่นพระน่าจะจำได้นะครับเหรียญจตุรพิธพรชัยนะที่หลายหลวงพ่อนะครับ คือมีคนสร้างพระนะครับแล้วเขาไปถามว่านะครับเนาะเขาอยากจะสร้างพระนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต สักรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ แล้วหลวงปู่ดูสาแกท่านก็เอารายชื่อมานะครับเนาะนะครับ ก็มีหลวงปู่ศรีนะครับนะวัดเขาถ้ำบุญนาคอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วถึงคือหลวงปู่ดูนะครับถึงขนาดบอกว่าให้รีบไปหาท่านนะไปขอบารมีท่านเหมือนท่านจะอยู่อีกไม่นานละนะครับเพราะเหรียญจตุรพิธปัญชัยถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ต้องขออภัยนะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี18นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือให้รีบไปขอบารมีท่านนะครับเพราะท่าน ใกล้จะละสังขารแล้วนะครับนี่นะครับนะความเก่งกาจนะครับ คือพระอริยสงฆ์อ่ะยังเห็นไหมครับ ยังกล่าวถึงท่านหลายๆรูปนะครับเนาะก็คือ พระท่านดีน่าใช้นะครับนะของท่านไม่ธรรมดา อีกรูปหนึ่งนะครับผมนะ <coughs> ก็นะครับเดี๋ยว เรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ <coughs> แต่อันนี้ของเขาสวยครับ นะ <laughs> ครับ ของเขาสวยครับนะครับ เหรียญทองแดงเนี่ยนะครับรู้สึกจะมีสร้าง 5,000 เหรียญนะในยุคนั้นนะครับนะ เนี่ยนะครับ นี่นะก็ดูพิมพ์ดูนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนพี่นะครับนะเล่นรุ่นนี้อย่าลืมดูโค้ดนะครับเนี่ยจะมีโค้ดนะครับเนาะ เพราะเหมือนมีย้อนนะครับมีย้อนแล้วเขาไม่มีโค้ดใช่ไหมครับนะจะมีโค้ดนะครับ เนี่ย นี่นะพี่นะ มีสร้างย้อนนะครับเนาะแต่ไม่มีโค้ดนะครับ สร้างย้อนเนี่ยรู้สึกว่าจะแท้ด้วยนะครับคือ พระคือพระสงฆ์เจ้าไอ้พระสงฆ์เป็นคนสร้างนะพี่นะเป็นคนสร้างนะครับแต่ผมไม่รู้ปีนะครับ3 กว่าหรือ4 กว่านี่แหละนะครับ เขาเอาปั๊มนะครับเขาเอาบล็อกแม่พิมพ์เนี้ยนะครับ เหมือนบล็อกจะยังอยู่นะครับเนาะ นะครับเขาเอาบล็อกเนี้ยมาปั๊มใหม่นะครับแต่ไม่มีโค้ดนะพี่นะเนี่ย แต่ไม่มีโค้ดอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญเกลียวเชือกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ดูนะครับเนาะ ธรรมชาติพระแท้คมชัดลึกนะครับโค้ดแล้วก็เห็นไหมครับหูเหรียญนะครับเป็นโดนัทนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นโดนัทนะครับเห็นไหมครับ นะครับ สภาพใช้ครับแต่แท้ๆดูง่ายใช้พุทธคุณแล้วกันนะพี่นะ เวลาเจออะไรแท้ๆดูง่ายๆก็อดใจไม่ไหวนะครับนะก็เช่ามานะครับ ชอบเก็บนะครับเนาะแท้ดูง่ายผมเน้นแท้ดูง่ายครับนะครับสวยไม่ค่อย <laughs> สวยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่มีแบบนะ สวยไม่ค่อยเน้นนะครับเนาะเห็นไหมครับ ดูนะเห็นไหมครับดูหูนะครับ เอาเน้นดูง่ายครับนะครับใช้พุทธคุณกันนะมี นี่นะครับเนาะ นี่นะ ก็โอเคนะครับเนาะเรามาลงกล้องกันนะครับ ก็นะครับเนาะอีกนิดนึงนะครับเนาะพอดีวันนี้ก็ <coughs> วันดีนะครับเนาะวันนี้วันดีก็ พอดีได้ฤกษ์ได้ยามขึ้นบ้านใหม่นะครับก็ซื้อบ้านใหม่อีกหลังนะครับเนาะก็ถัดจากบ้านเดิมไปประมาณ 3-4 หลังนะครับเนาะ นะครับ ก็ ซื้อไว้เมื่อ สัก น่าจะ2 เดือนกว่าแล้วแหละนะครับแต่เจ้าของบ้านเก่าเขา ยังหาบ้านใหม่ไม่ได้นะครับแล้วก็เลยเขาก็ขอเช่าต่อนะครับเขาขอเช่าต่อ นะครับเขาเพิ่งจะได้บ้านใหม่นะครับแล้วก็เลยขึ้นบ้านใหม่นะครับวันนี้วันดีก็เลย ขึ้นแบบง่ายๆครับนะครับก็ให้แม่มาจากต่างจังหวัดนะครับเนาะพ่อแม่ก็คือพระในบ้านนั่นแหละนะครับก็ให้แม่มานะครับแล้วก็เอาพระสงฆ์เข้าบ้านนะเอาหลวงพ่อโสธรนะ เอาหลวงพ่อโสธรนะครับนะเข้าบ้านแล้วก็ให้แม่มาทำแล้วก็ กินกันบ้างในญาติพี่น้องนะครับก็ประมาณนะง่ายๆนะพี่นะพอดีเสร็จแล้วนะครับก็เลย มานะครับเนาะ ลงคลิปสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ นะครับผม ก็เรามาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นเหรียญเกลียวเชือกนะครับหลวงปู่สีนะครับปี19นะครับ วัดนะครับ เขาถ้ำบุญนาคนะครับเนาะนี่สภาพใช้นะครับแต่ ได้แท้ดูง่ายนะครับเนาะ ก็ดูเห็นไหมครับดูหูนะครับเนาะ ดูผิวเหรียญนะปี19นะครับเนาะ มีโค้ดนะครับเนาะ สภาพใช้นะครับแล้วดูนะครับถึงสึกเห็นไหมครับหูจะขาดแล้วนะเห็นไหมครับห้อยใช้จนแบบจะขาดแล้ว นะครับทองแดงอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ทองแดงปีหนึ่งกว่าอย่างเงี้ยนะครับเนาะโอ้ยนะครับแท้แบบแท้ดูง่ายนะครับเนาะท่านปีหนึ่งกว่าแล้วทองแดงอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ตัวหนังสือเห็นไหมครับนะตรงที่ยังไม่สึกก็ยังมีความคมนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับพี่นะครับนะ หลวงปู่สีเก่งนะครับเนาะเก่งนะครับสมัยก่อนนะครับเขาอยู่นครสวรรค์นะครับจะมีค่ายทหารนะครับเนาะ คนในค่ายทหารในยุคนั้นชอบเอาชานหมากท่านไปลองยิงนะครับเนาะ แล้วยิงไม่ออกนะครับนะยิงไม่ออกยิงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอุ้ยทหารมาขอชานหมากท่านเต็มเลยนะครับ ชานหมากถือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งของท่านที่ดังมากๆในยุคนั้นนะครับ นะครับขนาดไอ้ที่ว่า13นะครับ13พระเครื่องที่ยิงไม่ออกที่มีคนสมัยก่อน มีคนไปแบบว่าลองยิงอ่ะนะครับเป็นร้อยๆพันๆอย่างนะครับเนาะ1ใน13อย่างที่อยู่ในลิสต์เขาก็มีชานหมากหลวงปู่สี วัดเนี่ยนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคเนี่ยนะครับติดหนึ่งในนั้นนะครับผมจะบอกให้นะครับ ของท่านดีมีพุทธคุณนะครับเนาะท่านเป็นศิษย์สมเด็จโตนะครับ เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อกันหลวงปู่สุขวัดพญาตนะครับเนาะนะครับแต่ท่านมรณภาพปี2520นะครับเนาะ คนก็เลยตีเหมารวมว่าท่านเป็นเกจิยุคนั้นแต่จริงๆนะครับเนาะท่านเป็นศิษย์สมเด็จโตนะครับ เป็นเพื่อนนะครับหรือสหธรรมิกแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ แต่ที่ท่านมามรณภาพปี20นะครับอย่าลืมนะครับท่านอายุ128ปีนะ <laughs> ดูอายุท่านด้วยครับนะครับไม่ใช่ดูง่ายๆแล้วก็เหมารวมว่าท่านเป็นเกจิยุคนั้นยุคนี้ดูอายุท่านด้วยครับนะครับ120 20เนี่ยนะครับท่านเกิดนะครับ23นะ <laughs> 23ไปดูนะครับเนาะท่านเกิดยุคเดียวกับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นรุ่นน้องกับหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อกันปายาตไม่กี่ปีอะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 2-3 ปีนะครับประมาณนั้นเนี่ย นะครับคือท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันนั่นแหละนะครับผม แต่ท่านอายุยืนครับท่านก็เลยอยู่มาถึงยุคนี้นะครับผมยุคหลัง 2500 นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ